คุณผู้ชมคะกับข่าวสารในวันนี้ วันนี้น้องกล้วยเปรมกมลนะคะ เจออีกแล้วคุณผู้ชมคะคิดว่าในครั้งอดีตในเรื่องของการจ่ายค่าตัวครบบ้างไม่ครบบ้างหรืออาจจะไม่จ่ายเลยหลังจากแสดงเสร็จ มันยังมีประเด็นแบบนี้อยู่ แอดก็เลยหยิบเรื่องราวเรื่องนี้มาเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้จัดแล้วก็ศิลปินเองนะคะ และเรื่องราวในวันนี้ก่อนอื่นขออนุญาตเพจหมอลำสตอรี่นะคะ แอดขอบคุณข้อมูลที่เพจหมอลำสตอรี่เอื้อเฟื้อข้อมูลสำหรับทุกเรื่องในแวดวงหมอลำ กับประเด็นดราม่าในเรื่องของน้องกล้วยเปรมกมลนะคะ ซึ่งโดนโบรกเกอร์เบี้ยวค่าตัววอนหลังจากนี้ขอรับค่าตัวก่อนขึ้นเวที มาพูดถึงเลยพูดแล้วเดือดแทนกับเรื่องจ่ายครบบ้าง จ่ายไม่เต็มบ้าง จ่ายช้าบ้าง จ่ายเลทบ้าง หรือไม่จ่ายเลย ร้ายแรงกว่านั้นคือไม่จ่ายเลย ประเด็นมันมีให้เห็นเรื่อยๆ ซึ่งก่อนหน้านั้น อ่า ซึ่งเป็นงานค้างเมื่อปีก่อน ซึ่งคุณแพรวพราวแสงทองขออนุญาตนะคะ หยิบยกเรื่องราวของคุณแพรวพราวมาก่อน แพรวพราวแสงทองก็ได้ออกมาโพสต์เหมือนกันว่าณงานแห่งหนึ่ง ซึ่งจ่ายค่าตัวฉันไม่ครบ แล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมาเคลียร์ แล้วมาวันนี้ก็เป็นคิวของน้องกล้วย ซึ่งน้องก็เพิ่งผันตัวออกจากวงใหญ่มาเป็นศิลปินเดี่ยว ที่มีวงเป็นส่วนตัว เรียกได้ว่างานนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับทั้งน้องกล้วย เปรมกมล แล้วก็ศิลปินอีกหลายคนสำหรับการรับงานผ่านโบรกเกอร์ ซึ่งเมื่อวานสาวกล้วยเปรมกมลได้เดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายเพื่อไปแสดงอยู่ที่จังหวัดหนึ่ง แต่ในเวลาที่ตกลงกันจะต้องขึ้นเวทีประมาณสี่ทุ่ม นั่นก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกา ซึ่งได้ตกลงกับโบรกเกอร์แล้วว่าจะจ่ายค่าตัวก่อนขึ้น พอถึงเวลาขึ้นกลับไม่เป็นดังที่คุยกัน ซึ่งโบรกเกอร์เปรยมาว่าให้ช่วยขึ้นเล่นก่อนแล้วจะจ่ายตามทีหลัง แต่ผู้จัดการพร้อมทั้งสาวกล้วยเองดูท่าไม่ดีเลยยืนยันว่าให้ได้ค่าตัวครบก่อนถึงจะขึ้น ซึ่งเวลาล่วงเลยไป สามสิบ นาที พยายามติดต่อโบรกเกอร์ ซึ่งโบรกเกอร์จ่ายมาแค่ หนึ่งหมื่น บาท ให้ขึ้นแสดงก่อน และอีกที่เหลือจะจ่ายวันพรุ่งนี้ นั่นก็คือวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งฝั่งของกล้วยเปรมกมลก็เห็นใจเพราะเลยเวลาทำการแสดงมานานแล้ว จึงขึ้นแสดงล่าสุดสาวกล้วยเปิดเผยว่ายังไม่ได้รับการติดต่อกลับและค่าตัวที่เหลืออยู่เลย เรียกได้ว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับศิลปินกันเลยทีเดียว แฮชแท็ก น้องกล้วยเปรมกมลค่ะ คุณผู้ชม ถ้าจะให้พูดในเรื่องของการโกงในเรื่องค่าตัว ณ ปัจจุบัน คือมันอาจจะมีการทำงานแบบหลายทอด มีการติดต่อผ่านเอเย่นต์หลายรอบหรือโบรกเกอร์อะไรก็แล้วแต่สำหรับศัพท์ทางผู้ว่าจ้าง แอมไม่ได้มองตรงนั้นอยู่ละ คือตกลงราคาที่เท่าไหร่ สิ่งหนึ่งละ คุณต้องเคลียร์กับเขาอะ อย่างน้อยมัดจำมันต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้สิ่งที่จะดีที่สุด และเป็นไปได้คือ ขอค่าตัวก่อนเถอะ สมัยนี้ เงินทองมันหายากจริงๆ แล้ววอนเลยค่ะ วอนไปทางโบรกเกอร์นายหน้าต่างๆ นายก นายขอ นายคอ เห็นใจศิลปินด้วย เขาไม่ได้เติมน้ำไปร้องเพลงนะคะ เขาเติมน้ำมันจ้า ข้าว เขาก็ต้องซื้อนะจ๊ะ เขาก็ไม่ได้ไปขอกินเช่นกัน เพราะฉะนั้นการที่สังคมมันจะอยู่ด้วยกันได้ นั่นก็คือการที่ไม่โกงกินอะไรกัน การที่ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน เปรียบเสมือนกับเรื่องนี้ โบรกเกอร์ท่านนี้คุณกำลังเห็นแก่ตัว ศิลปินเดินทางมาก็ไกล เพื่อที่จะมาขึ้นเวทีของคุณ แล้วเขามาก่อนด้วยนะ แต่สิ่งที่คุณทำก็คือขาดการติดต่อบ้างจ่ายค่าตัวไม่ครบบ้าง ต่อรองอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งศิลปินเขาก็เห็นใจคุณไงด้วยน้ำใจด้วยสปิริตเขาก็ขึ้นให้คุณก่อน นั่นแหละ จะจ่ายจะขออภัยค่ะ จะจ่ายช้าจะจ่ายเร็ว คุณต้องจ่ายนะ แต่แอดเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า งานจะมันไม่ได้ยอดตามเป้า แต่สิ่งหนึ่งด้วยความรับผิดชอบ มันก็อย่าหลุดเกินค่าตัวจนน่าเกลียด ทุกอย่างมันคุยกันได้ และเรื่องนี้คือค่าตัวไม่เท่าไหร่ แต่น้ำใจที่เขาให้คุณไป คุณกลับไม่เห็นค่า เพราะฉะนั้นด้วยสายอาชีพของคุณน่ะ ส่วนตัวแอดเองมันมองว่ามันตันละ ถ้าคุณยังจะทำพฤติกรรมทำนิสัยแบบนี้อยู่ มัน มันสื่อได้หลายอย่างว่า ความนับหน้าถือตามันไม่มีแล้ว ศิลปินท่านหนึ่งกว่าจะได้งานแต่ละหนึ่งวันแต่ละครั้งต่อเดือน หนึ่งเดือนมีสามสิบวันจะทำยังไงให้ทีมอยู่รอดอยู่ได้ ซึ่งการที่ผันตัวออกมาเป็นนายของตัวเองแบบนี้ มันทำให้คิดมากทุกวันนะ มันไม่ได้เป็นลูกน้อง แต่มันเป็นนายของตัวเอง มันดันเป็นว่าถ้าเรามีวงเราก็ต้องรับผิดชอบวง สิ่งนี้แหละ ที่เขาถึงซีเรียสในเรื่องของค่าตัว ขอรับก่อนได้ไหม ไม่งั้นก็ต้องขอมัดจำได้ไหม ไม่ขอเคลียร์หน้างาน ถึงจะเคลียร์ก็ขอให้เป็นเคลียร์ที่เปอร์เซ็นต์น้อยที่สุด ที่โอกาสพลาดน้อยที่สุด ซึ่งข่าวสารในวันนี้ที่น้องกล้วยเจอ มันก็ไม่ได้เพิ่งเกิดกับน้องกล้วย มันก็เกิดทั้งศิลปินเดี่ยวแล้วก็คณะใหญ่ๆ มันเป็นแบบนี้มาตลอด ซึ่งจะเรียกว่าอะไรดี มันไม่ มันไม่มีความเกรงใจกันแล้วในสังคมบ้านเรา แต่คนรับผิดชอบเขาก็มีนะ แอนไม่ได้แบบเห็นข่าวนี้ปุ๊บแล้วของขึ้นปั๊บแล้วก็จะกวาดไปให้หมดเลยว่า คนที่จ่ายช้าและจ่ายครบก็มี อันนี้ขอชื่นชม แต่ไม่ใช่ว่านัดแล้วหาย อย่างเคส อ่ะ ขออภัยค่ะ อย่างเคสนี้ไม่โอเค ไม่โอเคสำหรับความรู้สึกเลย เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ สำหรับคลิปนี้เรื่องราวของน้องกล้วยเปรมกมลขอเป็นกำลังใจและขอเป็นอุทาหรณ์หยิบยกเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับศิลปินหลายๆท่าน ไม่อยากให้มันเกิดเลย ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามและรับชมข่าวสารแวดวงหมอลำบ้านเรากับช่องเจาะข่าวสยาม ขอบคุณและสวัสดีจ้า